ในสัปดาห์นี้คุณวิชัญญาสายการบินขึ้นมานำเป็นที่ 1 มี 64 คะแนน ตามมาด้วยคุณสุรศักดิ์คาราโอเกะที่เพิ่งเล่นจบไปมี 56 คะแนน คุณกฤษดานายกรัฐมนตรีไทยที่มี 53 คะแนน จึงลงไปอยู่ที่ 3 ตามมาด้วยคุณคมกริตตำนานเทพเจ้า และคุณประเสริฐดราก้อนบอลที่มี 41 คะแนนเท่ากัน ส่วนคุณพีรพัฒน์และคุณพีรพลตกรอบไปแล้วครับ การแข่งขันจะดุเดือดแค่ไหน สัปดาห์หน้ารู้กัน
ก็จะเป็นยี่ห้อของยีนส์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ให้ตอบว่านี่คือยี่ห้ออะไรนะครับ ไปครับ
บ๊อบสันครับ
ผิดครับ ถามว่า กางเกงยีนส์รีวายส์ สำหรับผู้ชายที่วางขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ เอวเล็กสุดเท่าไหร่ เอวใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
คิดว่าเราที่ผ่านมาเราควรจะเข้าเคาน์เตอร์บ้างนะ
นี่อาหารญี่ปุ่นทั้งสิ้นเลยนะครับ ไปครับ
โอโคโนมิยากิครับ
ไปครับ
เห็ดเข็มทองพันเบคอนครับ
ถูกต้องนะครับ ถามว่าร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านแรกในประเทศไทยคือร้านที่มีชื่อว่าอะไร
ร้านแห่งนี้ตั้งอยู่เลขที่ 683 หมายเลขโทรศัพท์ 02 2333080 ครับ